ที่ศาลเจ้าเท็นมังกูเนี่ยก็จะมีเทพพระเจ้าแห่งปัญญา
ม ใช่ใช่ใช
เทพเทนจิน
่
ก็เทพเทนจินเนี่ยแหละคือสุกาวาระ โนะ มิจิซาเนะมิจิซาเนะก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏ
อืม
ทีนี้พอเขาเสียชีวิตไป
อืม
มันก็เกิดเรื่องหายนะ เกิดฟ้าผ่าเนี่ยลงมาที่วังเลยอะ
อืม
จนเกิดไฟไหม้ลุกลามมาก เรียกได้ว่าวังตอนนั้นมันกลายเป็นเหมือนนรกอะค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ญี่ปุ่นลับลับ
ญี่ปุ่นลับลับวันนี้เรากลับมาที่เมืองไทยแล้วนะคะตอนนี้ญี่ปุ่นลับลับของเราก็มาถึง
ใช่
อี พี ที่ ยี่สิบสาม แล้ว แล้ววันนี้ลาเราจะไปจังหวัดไหนกันน้องขวัญ
อืมก็จากคราวที่แล้วเนอะที่ไป รู้จักกับวิญญาณอาฆาตจักรพรรดิสุโตคุที่ศาลเจ้าตาสัมพันธ์
อืม ที่เกียวโตกันรอบที่แล้ว
ใช่ อี พี นี้ก็เลยอยากจะพาทุกคนไปรู้จักวิญญาณอาฆาตอีกคนหนึ่งอืมก็คือสุกาวาระ
อืม
โนะ มิจิซาเนะ
ไม่รู้จักเลย
มันรู้จักเลยเหรอ
อืม
คือฟังชื่อก็อาจจะไม่คุ้นกัน แต่เชื่อว่าหลายๆคนน่ะอาจจะเคยไปขอพรกับท่านแล้วนะ
อืม อืม
ถ้าใครเคยไปศาลเจ้าดาไซฟุเท็นมังกู เคยไป
ที่จังหวัดฟุกุโอกะเคยไปมาแล้ว
อืม หรือว่าศาลเจ้าเทนมังกูทั้งหลายก็คือในญี่ปุ่นมีหลายที่เนาะ
อืม อืม อื
ที่ศาลเจ้าเทนมังกูเนี่ยก็จะมีเทพพระเจ้าแห่งปัญญา
ม ใช่ใช่ใช
เทพเทนจิน
่
ก็เทพเทนจินเนี่ยแหละคือสุกาวาระ โนะ มิจิซาเนะ
อืมเคยไปก็คือถ่ายรูปสวยๆอย่างเดียวเลยแต่แบบไม่ได้รู้ประวัติท่านเลยื
อ ม แล้วถ้าใครเคยดูอนิเมะเรื่องจูจุสึ ไคเซ็น โกโจ ซาโตรุ นักไสยเวทที่แข็งแกร่งในเรื่องเนี่ยหรือว่าที่คนรู้จักกันในชื่ออาจารย์โกโจ
อืม อืม
ในเรื่องเขาก็เขียนให้ว่าเป็นคนที่สืบเชื้อสายมาจากสุกาวาระ โนะ มิจิซาเนะด้วย
อืมแบบ
อื ม
based on true story เรื่องจริงงี้
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับสุกาวาระ โนะ มิจิซาเนะ ทำไมเขาถึงต้องกลายมาเป็นวิญญาณอาฆาต
อืม
มาก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่าในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะมีคำว่าองเรียว
อืม อืม
แปลว่าวิญญาณอาฆาต
อืม อืม
ก็หมายถึงคนที่ตอนที่เขามีชีวิตอะเหมือนเจอเรื่องจนเจ็บแค้นมากๆอะ
อืม
พอตายไปแล้วก็กลายเป็นวิญญาณอาฆาต อันนี้คือเป็นความเชื่อของญี่ปุ่นนะ ซึ่งมีองค์เรียวอะเยอะมากๆเลย
อืมถ้าเกิดจะพูดถึงองค์เรียวที่เพื่อนๆน่าจะรู้จักที่โด่งดังเนี่ยก็จะมีซาดาโกะจากเดอะริงแล้วก็จะมีจูออนพวกเนี้ยวิญญาณอาฆาตพวกเนี้ยจะเป็นองค์เรียวหมดอืม
อืม ใช่ แต่ว่าที่ขึ้นชื่อว่าอาฆาตมากๆพลังร้ายกาจที่สุดเนี่ยก็จะมีสามวิญญาณด้วยกัน ก็จะเรียกรวมกันเป็นสามวิญญาณอาฆาตแห่งญี่ปุ่น
อืม
หรือว่านิฮงซันไดองเรียว
อืม อืม
ก็จะมีจักรพรรดิสุโตคุที่เราเล่าไปคราวที่แล้ว แล้วก็สุกาวาระ โนะ มิจิซาเนะ และไทระโนะมาซาคาโดะ อันนี้ก็ไว้คราวหน้าจะมาเล่าให้ฟัง
อืม
ซึ่งทั้งสามคนนี้คือเขาเป็นคนที่ยิ่งใหญ่นะ คือมีเรื่องราวในประวัติศาสตร์มากมายเลยเพราะว่าเป็นทั้งจักรพรรดิ
อืม อืม
อีกคนนึงก็เป็นรัฐมนตรี
อืม อืม
อีกคนก็เป็นซามูไร เป็นคนยิ่งใหญ่ทั้งนั้น แต่ในชีวิตเขาก็เจอเรื่องเศร้าเรื่องที่ทำให้แค้นใจจนต้องกลายเป็นวิญญาณอาฆาต
อืม
สำหรับสุกาวาระโนมิจิซาเนะเนาะเขาเกิดในยุคเฮอัน เป็นตระกูลชนชั้นสูงเลยแหละ ก็เป็นชนชั้นสูงระดับกลาง คือเขาเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์เรื่องสติปัญญาเลย จนขึ้นชื่อว่าเป็นเด็กอัจฉริยะแบบตั้งแต่เด็กๆเลยอะแล้วก็มีความสามารถเรื่องการเรียนรวมถึงบทกวีที่แบบมีชื่อเสียงมากๆ
อืม อืม
แถมยังมีความแบบใฝ่เรียนด้วย จนได้เป็นนักปราชญ์นักกวีแล้วก็นักการเมือง
อืม
ก็คือในปีคศแปดร้อยเจ็ดสิบ ตอนที่เขาอายุ ยี่สิบหก เนี่ย เขาสอบผ่านข้าราชการได้เข้าวังแล้วอะ
อืม
ก็ทำงานไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ดันแบบไปถูกใจได้รับความไว้วางใจจากจักรพรรดิเลยตอนนั้นคือจักรพรรดิอุดะ
อืม
จนได้รับการเลื่อนตำแหน่งไปเรื่อยๆ จนเป็นรัฐมนตรีฝ่ายขวา
อืมถือว่าตำแหน่งใหญ่ไหม
ถือว่าใหญ่ที่สุดแล้วคือแบบใกล้ชิดจักรพรรดิที่สุด
อืม
มีอำนาจมากที่สุดเลยก็ว่าได้แต่ว่าคนเก่งๆ
อืม
แล้วก็แบบได้เลื่อนขั้นเร็วแบบเนี้ยแน่นอนว่ามันต้องมีคนที่คอยแบบจ้องจะขัดขาจะทำร้ายใช่ไหม
อืม อืม
มิจิซาเนะก็เหมือนกัน
อืม
ก็มีหลายคนมากที่ไม่ชอบเขา โดยเฉพาะฟูจิวาระโนะโทคิฮิระ
อืม
อืม ก็คือเป็นคนตระกูลฟูจิวาระที่โด่งดังเนาะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อกัน โทคิฮิระเนี่ยคือเป็นรัฐมนตรีฝ่ายซ้าย
อืมมิจิซาเนะคือฝั่งขวา
อืมใช่
อืม
ก็คือเป็นมีอำนาจเหมือนกันแต่เป็นขั้วตรงข้ามกันอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบเออเป็นศัตรูกันอย่างงี้เนาะ
อืม
แต่ว่าก็ยังทำอะไรไม่ได้ จนกระทั่งจักรพรรดิอุดะเสียชีวิต
อืม อืม
จุดเนี้ยแหละที่ทำให้มิจิซาเนะคือสูญเสียคนสนับสนุน สูญเสียอำนาจในวังไปแบบเยอะมากคือจักรพรรดิที่ขึ้นมาต่อคือจักรพรรดิไดโกะ
อืม อืม
จักรพรรดิไดโกะเนี่ยเขาจะสนิทคือได้รับการสนับสนุนมาจากโทคิฮิระอะที่เป็นรัฐมนตรีฝ่ายซ้ายอืม
อืม
เพราะฉะนั้นพอเขาขึ้นมาแทนปุ๊บ
อืม
มันเหมือนสลับอำนาจกันเลยอืม
อืมแบบว่าเปลี่ยนขั้วทางการเมืองอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่
อืม
แล้วโทคิฮิระเนี่ยก็ไปแบบกระซิบบอกกับจักรพรรดิว่ารู้ไหมว่ามิจิซาเนะเนี่ยวางแผนจะโค่นบัลลังก์จักรพรรดิ
อืม อืม แล้วท่านเชื่อไหม
เชื่อ
อืมตามพล็อตละครเนาะ
อืม ใช่
อืม
มิจิซาเนะก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏทันทีเลยเพียงแค่มากระซิบบอกแค่เนี้ยก็ถูกจะสั่งลงโทษจะแบบจับตัวไปขัง
อืม
โทคิฮิระก็ได้ขึ้นมาแทนสมใจเลย ได้ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีฝ่ายขวาแทน
อืม
ทีนี้ก่อนที่มิจิซาเนะจะถูกจับตัวไปขังเนี่ย
อืม
เขาถูกลดยศด้วย ลดเป็นแค่เจ้าหน้าที่ธรรมดา ก็คือเพื่อที่ตอนไปขังจะได้ถูกขังในฐานะเจ้าหน้าที่ธรรมดาไม่มียศไม่มีอะไร
อืม
มิจิซาเนะเขาก็ถูกส่งตัวไปที่เมืองดาไซฟุ
อ๋อที่ฟุกุโอกะ
ใช่
อืม
เนี่ยแหละเขาถูกขังตัวที่นั่นเนาะก็ถูกขังแบบนักโทษเลยอะอดอาหารอดน้ำ
อืม อื
อืมทรมานมาก
ม
ก็อยู่ที่นั่นแค่สองปี เขาก็คงจะตรอมใจแหละมั้งก็เลยเสียชีวิต
อืม โหยน่าสงสารอ่ะอุตส่าห์แบบว่าเรียนเก่งโตขึ้นมาเป็นปราชญ์ไปทำงานเป็นถึงรัฐมนตรีแล้วแต่ว่าแบบมาตายแบบนี้เลย
อืม ใช่ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมาก ได้เข้าข้าราชการตั้งแต่อายุยังน้อยอ่ะ
อืม
มิจิซาเนะเนี่ยก็เสียชีวิตในปีคศ เก้าร้อยสาม ก็คือตอนนั้นอายุ
อืม
ห้าสิบเก้า ปี ทีนี้พอเขาเสียชีวิตไปมันก็เกิดเรื่องหายนะในเมืองคือเริ่มจากมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นบ่อยมากๆในเกียวโต
อืม อืม อืม
เกียวโตก็คือเมืองที่เขาอาศัยอยู่แทบจะแบบทั้งชีวิต
อืม
หลังจากนั้นแบบทุกๆปีเลยอ่ะมันก็มีเพศภัยอะไรตลอด ตั้งแต่น้ำท่วมบ้าง แห้งแล้งบ้าง
อืม
โรคระบาดบ้าง
อืม อืม
จนผู้คนก็เริ่มลือกันแล้วว่าเนี่ยมันคือคำสาปของวิญญาณมิจิซาเนะแน่ๆ
อืม
แล้วพอผ่านไป ห้า ปีหลังจากที่เขาตายเนาะ ก็เริ่มมีคนเสียชีวิต
อืม
คนแรกเลยก็คือฟูจิวาระโนะสุกาเนะ
อืม
รู้ไหมว่าเขาเป็นใคร
ใคร
ตอนแรกเขาเป็นลูกศิษย์ของมิจิซาเนะ แต่ดันหักหลังไปร่วมมือเพื่อที่จะใส่ร้ายมิจิซาเนะ
อืม อื ม อืม
นี่คือคนแรกที่ถูกฟ้าผ่าเสียชีวิต ปีต่อมาก็ถึงคราวของฟูจิวาระโนะโทคิฮิระ
ก็คือตัวร้ายอีกตัวหนึ่ง
ใช่ คือคนที่ไปใส่ร้ายเขาอะ
อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม เออ
เนี่ยก็อยู่ดีก็ป่วย แล้วก็เสียชีวิตเลย
อืม
แบบเกิดขึ้นรวดเร็วมาก
อืม
ตอนอายุ
อืม
สามสิบเก้า
อืมอายุยังน้อยอยู่เลย
อืม ต่อมาถึงคราวของทายาทของจักรพรรดิไดโกะ จักรพรรดิไดโกะที่เขาสั่งลงโทษอะ
อืม
มกุฎราชกุมารที่จะขึ้นสืบทอดบัลลังก์อะ
อืม
ก็เสียชีวิตอย่างกระทันหันตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด
อืม
แล้วเขาก็แต่งตั้งมกุฎราชกุมารคนถัดไปใช่ไหมคนเนี้ยเสียชีวิตตอนห้าขวบ
อืม อืมกลายเป็นว่าคนที่เกี่ยวข้องอ่ะเสียชีวิตหมดเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมคนที่เกี่ยวข้อง คนที่จะสืบทอดเออ
เออถ้าเป็นจักรพรรดิไดโกะก็แอบหวั่นๆเหมือนกันนะ
จริงต้องเริ่มรู้ตัวแล้ว
เออ
เหมือนมันเริ่มใกล้ขึ้นมาแล้วซึ่งก็เนี่ยแหละจักรพรรดิไดโกะเขาก็เริ่มรู้สึกบางอย่างแล้วใช่ไหม
เออ อืม
สิ่งที่เขาทำก็คือเพิกถอนคำสั่งที่ไปลดฐานะของมิจิซาเนะ
อืมแบบว่าคืนตำแหน่งให้อย่างนี้
เออ คืนตำแหน่งให้เป็นรัฐมนตรีฝ่ายขวาเหมือนเดิม และแถมยังเพิ่มยศด้วยนะทั้ง
เออ แต่ว่าเสียชีวิตไปแล้วอืม
ใช่เป็นวิญญาณไปแล้วอะ แต่เหตุร้ายมันก็ยังไม่สงบคือมาถึงเหตุร้ายที่พีคที่สุดแหละ
อืม
เกิดฟ้าผ่าเนี่ยลงมาที่วังเลยอะ
อืม
จนเกิดไฟไหม้ลุกลามมาก
อืม
คือ เรียกได้ว่าวังตอนนั้นมันกลายเป็นเหมือนนรกค่ะคือขุนนางเหมือนแบบถูกเผากันทรมานเต็มไปหมด
อืม
ก็เสียชีวิตเยอะมากในเหตุการณ์นั้น
อืม
แล้วในปีเดียวกันเนี้ยแหละ จักรพรรดิไดโกะก็ล้มป่วย
อืม
อืม เขาก็เลยแบบเตรียมตัวมอบทำพิธีมอบบัลลังก์และให้ทายาทคนต่อไปเนาะ
อืม อืม
หลังจากที่เขามอบบัลลังก์เรียบร้อยเนี่ยก็เสียชีวิต
อืมกลายเป็นว่าคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ก็คือเสียชีวิตหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ในเหตุ ในเหตุการณ์ใส่ร้ายนั้นคือเสียชีวิตหมดแล้ว
เอออืม
เพื่อให้คำสาปของมิจิซาเนะเนี่ยสงบลงสักทีเนาะจะทำยังไงดี
อืม
จักรพรรดิองค์ต่อต่อมาเนี่ย เขาก็เลยสร้างศาลเจ้าอุทิศให้
อืม
แล้วก็ยกย่องมิจิซาเนะให้เป็นเทพเจ้า
อยู่ๆก็คือจากวิญญาณอาฆาตเลยกลายเป็นเทพเจ้าเลย
ใช่ นี่คือจุดเริ่มต้นที่เขากลายเป็นเทพเจ้า ศาลเจ้าแรกที่จักรพรรดิเนี่ยสร้างขึ้นมาอุทิศให้เนาะ อยู่ที่เกียวโตก็คือศาลเจ้าคิตาโนะเทนมังกู
อืม อืม
โดยที่ยกย่องให้เป็นเทพเทนมังเทนจิน
อืม
อืม ก็คือคำว่าเทนเนี่ยจะแปลว่าสวรรค์ท้องฟ้า มาจากการที่มิจิซาเนะเนี่ยเขาเป็นวิญญาณที่แบบทำให้ฟ้าผ่าบ่อยๆ
อืม อื
อื
ม
ก็เลยตั้งชื่อนี้ให้
อืม
พอเริ่มสร้างศาลเจ้าอ่ะกลายเป็นว่าเหตุร้ายมันไม่ค่อยเกิดแล้ว คนก็เลยเชื่อว่าการที่ยกย่องให้เขาเป็นเทพเจ้าอ่ะคือช่วยได้
อืม
ช่วยให้วิญญาณเขาสงบเขาก็คงแบบพอใจแล้ว
อืม อืม
อืม
ก็คนที่เกี่ยวข้องก็เสียชีวิตไปหมดแล้วด้วยปะ
อืมใช่
อืม
หลังจากนั้นก็เลยมีการสร้างศาลเจ้าขึ้นเยอะมากในญี่ปุ่น อืมก็คือศาลเจ้าที่มันลงท้ายด้วยเทนมังกูทั้งหลายเนี่ยแหละ
อืม
ก็คืออุทิศให้มิจิซาเนะ
อืม อืมจริงๆแล้วอ่ะในญี่ปุ่นน่ะเขาจะมีเทพเจ้าหลายองค์เนาะแล้วก็จะมีศาลเจ้าที่พวกเราเห็นน่ะจริงๆแล้วคือไม่ได้เหมือนกันหมดนะเขาจะมีแบบแบ่งกรุ๊ปนี้กรุ๊ปนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากรุ๊ปที่แบบใหญ่ๆอะก็จะมีอินาริ
อืม อืม อ่า
อ่าแล้วก็จะมี
ฮัจจิมังกู
ฮาจิมังกูแล้วก็ที่ลุงขวัญเราเนี่ยก็จะเป็น
เทนมังกู
เทนมังกู
ก็จากที่เขาเสียชีวิตเมื่อปีคศเก้าร้อยสามเนาะ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปี
อืม
จากวิญญาณอาฆาตก็กลายมาเป็นเทพเจ้าแห่งปัญญาที่โด่งดังมากๆในปัจจุบันนี้
อืม อืม อืมเป็นเพราะเขาเป็นนักปราชญ์ด้วยไหมสมัยที่เขายังเป็น่แบบวัยรุ่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช ใช่เหมือนเพอสร้างศาลเจ้าขึ้นมาแล้วคนก็ระลึกถึงตอนที่เขายังมีชีวิตเนอะว่าเขาแบบมีความฉลาดมีสติปัญญาดีก็เลยมาขอพรเรื่องการเรียนการสอบใครเนอะที่อยากจะขอพรเรื่องการเรียนการสอบเนี่ยคือแนะนำเลยที่ศาลเจ้าเทนมังกูก็คือที่ไหนก็ได้นะมีหลายที่ในญี่ปุ่นแต่ว่าที่เป็นศาลเจ้าหลักเลยก็คือศาลเจ้าดาไซฟุเทนมังกู
อืม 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 อืม
ที่จังหวัดฟุกุโอกะ
เพราะอะไรที่นี่ถึงดังสุดอ่ะ
ที่เนี้ยมันคือที่ที่สร้างขึ้นเหนือหลุมศพของมิจิซาเนะ
อ๋อหลุมศพคืออยู่ที่ดาไซฟุฟุกุโอกะ
ใช่ ก็คือเขาถูกขังที่ดาไซฟุใช่ไหมจนกระทั่งเสียชีวิต
อืมอืม
ทีนี้ก่อนตายอ่ะเขาสั่งเสียไว้ว่าให้เอาศพเขาอะขึ้นเกวียนที่มีวัวลาก
อืม
แล้ววัวพาไปที่ไหนก็ให้ฝังเขาที่นั่น แล้วทีเนี้ยตอนที่ขนศพใช่ไหมอยู่ดีวัวมันก็ลากลากเกวียนแล้วมันก็แบบหยุดนั่ง เลย
อืมอืม
นั่นแหละเป็นจุดที่เขาฝังศพแล้วก็สร้างขึ้นเป็นศาลเจ้าดาไซฟุเทนมังกุ
อืม
แล้ววัวมันก็เลยกลายมาเป็นสัญลักษณ์แบบว่า สัตว์ที่เป็นผู้รับใช้เทพเจ้าแห่งปัญญา
อ่าใช่ใช่เหมือนตอนพี่ไปอ่ะก็จะมีวัวแล้วเขาก็จะมีความเชื่อว่าเวลาที่ขออ่ะเหมือนเป็นรูปวัวสมมติว่าอยากจะให้หัวดีก็ไปลูบหัววัวอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบว่าอยากจะให้แขนอ่ะหายก็ไปลูบแขนเออวัวก็คือมันวัดอ่ะ
เออ อืม ก็ลูก ใช่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปศาลเจ้าเทนมังกูเนาะก็จะเห็นรูปปั้นวัวก็อย่าลืมไปลูบกัน
ใช่
ถ้าเกิดเพื่อนๆไปญี่ปุ่นช่วงแบบใกล้สอบอะก็จะเห็นเลยว่านักเรียนนักศึกษาญี่ปุ่นเขาจะแห่ไปที่ศาลเจ้าตระกูลเทนมังกูกัน
อืมแล้วก็ที่ศาลเจ้าเทมังกูเนี่ยจริงๆก็จะมีขายเครื่องรางปกติเยอะๆนะแต่ว่าที่ดังที่สุดก็คือจะเป็นเครื่องรางที่ทำให้สอบผ่านค่ะเพื่อนๆ
อืม อืมโอเคก็ไว้คราวหน้าเนาะก็จะมาเล่าถึงวิญญาณสุดท้ายและในวิญญาณอาฆาตแห่งญี่ปุ่นเนี่ยก็คือไทระโนะมาซาคาโดะ
แล้วถ้าเพื่อนๆจะไปเที่ยวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่าที่ไทยนะคะก็อย่าลืมหมวกกัน ยู วี นำเข้าจากญี่ปุ่นพับได้ซักได้ใส่ได้สองด้านตอนนี้พวกเราก็มีหกรุ่นจุกๆไปเลยจ้าเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะคะเพื่อนๆฝากอุดหนุนด้วยจ้า แล้ววันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ตอนหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ